พระอาทิตย์เที่ยงคืนของฮิงาชิโนะเคโงะแปลโดยสุริยงวรวุฒิสิริวัฒน์กุล จากสำนักพิมพ์ เนชั่นบุ๊คค่ะ นี่เป็นนิยายที่เต็มไปด้วยฆาตกรและมิจฉาชีพ ช่วงต้นพระอาทิตย์เที่ยงคืนเปิดเรื่องอย่างเนิบนาบ ผู้เขียนซ่อนข้อมูลที่เกี่ยวกับการฆาตกรรมเอาไว้แทบทั้งหมด ก่อนจะค่อยๆปล่อยออกมา ตามเส้นทางการสืบสวนของคุณตำรวจซาซังอากิจุนโซ การที่คนอ่านไม่รู้อะไรเลย แทนที่จะสนุกเพราะต้องคอยติดตามคดี กลายเป็นความน่าเบื่อเพราะไม่มีอะไรให้ติดตามเลย เกือบ 200 หน้าแรกดำเนินไปอย่างเฉื่อยช้ามาก การสืบเสาะหาตัวคนร้ายที่ไม่ว่าจะสืบไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน นอกจากจะไม่คลี่คลายปมแรก ผู้เขียนยังคงทิ้งปมใหม่ค้างคาเอาไว้ตามรายทาง ยิ่งอ่านก็ยิ่งยุ่งเหยิงพัวพัน หากเสน่ห์ของเรื่องก็อยู่ตรงนี้นี่แหละ อยู่ตรงที่แม้เราจะแก้ปมไม่ออก แต่ก็เริ่มมองเห็นความเชื่อมโยงและเค้าลาง ตัวเรื่องดำเนินไปตั้งแต่กลุ่มตัวละครหลักยังเรียนชั้นประถม พวกเขาเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรม หนึ่งคนเป็นลูกชายของเหยื่อ อีกหนึ่งเป็นลูกสาวผู้ต้องสงสัย ข้ามผ่านวันเวลากระทั่งพวกเขาล่วงเข้าสู่วัยมัธยม มหาวิทยาลัย วัยทำงาน และมีครอบครัวในที่สุด โลกนี้คงมีคนอยู่สองประเภท คือคนที่ถูกหล่อหลอมมาให้รู้สึกผิดชอบชั่วดี กับคนอีกแบบที่หมดสิ้นแล้วซึ่งความรู้สึกเช่นนั้น ด้วยวิธีเล่าดั่งการหว่านแหแผ่ออกราวใยแมงมุม ผู้เขียนค่อยๆรวบตึงจากรอบนอกสุด ตัวละครที่ไม่เกี่ยวข้องกันค่อยๆเปิดฉากแสดงบทบาทแล้วจากไป บ้างจากตายบ้างหลงเหลือ แล้วค่อยเชื่อมโยงเข้าหากันในทางใดทางหนึ่ง เรื่องประกอบไปด้วยบทใหญ่ๆ10 กว่าบท เล่าเรื่องผ่านตัวละครต่างๆกันไป โดยตัวละครเหล่านั้นมีชีวิตอยู่รอบๆตัวละครหลัก2คน ผู้เขียนเล่าเรื่องจากแง่มุมต่างๆ เพื่อเล่าถึงตัวละคร2คนนี้ โดยที่เราไม่มีโอกาสรับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดจริงๆของทั้งคู่เลย คดีนี้ยืดยาว ผ่านวันเวลามาจนถึง 19 ปี สืบกันตั้งแต่คุณตำรวจเจ้าของคดียังหนุ่มแน่นแข็งแรงดี จนกลายเป็นคุณตำรวจชรา แล้วคดีก็หมดอายุความไปแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นความรู้สึกค้างคาในใจ ก็ทำให้เขายังคงตามหาคำตอบอยู่ หนังสือเล่มนี้มีความหนานับพันหน้า ซึ่งรายละเอียดก็ควรค่าให้หนาได้อย่างนั้นแหละ แต่ส่วนตัวเรามองว่ามันสามารถเล่าให้กระชับกว่านี้ได้นะ ความรู้สึกของเราขณะอ่านเป็นกราฟวิ่งขึ้นวิ่งลง ไม่ได้สนุกรวดเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ อย่างที่บอกไปว่าคดีนี้มีแต่ทางตัน ซึ่งแม้จะผ่านในช่วงแรกไปแล้ว การสืบก็ยังไม่ลื่นไหลต่อเนื่อง ด้วยเหตุที่วิธีเล่าเป็นการเล่าจากมุมมองของตัวละครอื่นรอบๆตัวละครหลัก ทำให้คนอ่านได้มองเห็นทุกแง่มุม ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ตัวละครอื่นๆ เห็นเพียงด้านเดียว เราก็ได้แต่ลุ้นให้ทุกคนมองเห็นภาพรวมได้เสียที แต่ก็ลุ้นไม่ขึ้น ตอนที่อ่านสะดุดที่สุดเลย คือตอนที่คุณนักสืบกำลังจะไล่ตามถึงตัวคนร้าย แต่กลับต้องหยุดการสืบลงกลางคัน ด้วยสาเหตุบางอย่าง หลังจากนั้นคือความยืดเยื้อในความรู้สึกเรา จากส่วนนี้ไปคือความเหนื่อย ความอัดอั้น ความรู้สึกคล้ายกับเมื่อช่วงต้นเล่มกลับมาอีกครั้ง ทั้งที่มันใกล้จะจบแล้ว และที่แย่ไปกว่านั้นคือ การที่ผู้เขียนเล่าเรื่องยืดเยื้อมาเนิ่นนาน แต่พอตอนคลี่คลายคดีที่รอคอย กลับรวบรัดตัดจบดื้อๆ ถามว่าสนุกไหม ก็สนุก แต่เป็นความสนุกที่ขัดใจตลอดการอ่าน นึกถึงคำที่ว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครแล้ว อดคิดไม่ได้ว่าจะมีชีวิตจริงที่ไหนที่มีเงื่อนไขในการดำรงชีวิตมากมายอย่างในเรื่องนี้ไหม ตัวละครใช้ชีวิตเพียงเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์บางอย่างอยู่ตลอดเวลา ชีวิตจะหาความสุขจากที่ไหน ตัวละครที่ว่านั้นไม่ต้องการความสุขหล่อเลี้ยงจิตใจบ้างเลยหรือ